สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้เรามาอยู่กับช่องอะไรก็ไม่รู้ค่ะ ยังไม่ได้คิดชื่อนะ แต่เดี๋ยวคิดชื่อได้เมื่อไหร่ เดี๋ยวก็จะมาพูดเอง วันนี้นะคะ เราก็จะมากดกดเล่นๆ กดเกมเล่นๆนะ เพราะช่วงปกติไม่ค่อยเล่น ไม่ค่อยเล่นไอเดน ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นแล้ว ก็เลยจะมากดเล่นๆ เอามาลงคลิปให้ท่านผู้ชมทุกท่านดูกันนะคะ แบบวันนี้ เอานี้ดีกว่า นี่ลัคกี้กาย แบบ แบบโรงงานผลิตอาวุธ เล่นลัคกี้กายนะ โอเคสิ เพื่อนกดเร็วๆหน่อยได้ไหม โอเคดีมาก ตามบัญชาจัด ลดเสียงเกมหน่อยละกัน โอเคค่ะทุกคน แล้วก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก่อนอื่นเราเป็นลัคกี้กายเราก็ต้องไปเปิดกล่องอยู่ก่อนเลยนะฮะ เอาปืน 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 <laughs> เฮ้ยเพื่อนโดนแผลแรกไวเกิน ฮันเป็นแจ็คเดอะริปเปอร์ อ้าหัวใจเต้น เขาจู้กันอยู่แถวนี้แหละ เพื่อนล้มไวมากเลยฮะทุกคน เพราะฉะนั้นเราจะทำการขายเฟสไปเลยนะ เหมือนมันจะไปไล่เพื่อนหรือเปล่า จริงด้วยวะ ไล่เพื่อน เออ เราช่วยเองก็ได้ ได้หมดถ้าสดชื่น ไปไล่นักกายกรรมนะ แล้วมันก็กลับมาเป็นที่เรียบร้อย ทำไมรูปเกมมันเละอย่างนี้นะ แล้วก็ปาหมอก เออ ไม่ตาย เพื่อนไม่ตายว่ะ ช็อตเด็ดกีฬามันๆ ตั้งใจถอดรหัสนะขอรับ เขาจู้กันอยู่ตรงนี้อีกนานไหม มาจู้ใกล้ๆเราก็ได้นะ เรามีไอเทมลับ เรามีปืนไงล่ะ ปั่นเครื่องนี้เสร็จปุ๊บ เราจะไปช่วยเพื่อนนะ เรียกง่ายๆว่าเป็นการ เอ่ม ส่งกำลังสนับสนุนให้เพื่อนเขา ไม่นะ ไม่ทันแล้ว เขาล้มก่อน ไม่เป็นไร เขานั่งอีกนาน เราช่วยทันเฟสเขา เราจะไปช่วยเขาเอง มันมาช่วยสองคน เออ เออ ป้า ป้า สวย ปั่นได้หมดทุกที่ถ้าสดชื่น ทางลับอยู่ตรงกลางนะ สังเกตได้จากข้อความที่เพื่อนเขาส่งมา ตอนนี้เราจะดูทำให้ตัวเองดูมีสาระเพิ่มขึ้นมา อ้าว เฮ้ยเพื่อน ล้มไวไปเปล่า และปืนกระบอกนั้นเราเสียไปให้กับอะไร ลักกี้กายไม่มีของเท่ากับอยู่ไม่ได้นั่นเอง มันมาเอาเราชัวร์ เพราะฉะนั้นวิ่งก่อน นั่นไง มาแล้ว ผู้ล่าอยู่ใกล้ๆฉัน การคำนวณของผมอะ ไม่มีผิดพลาด สุดยอด สุดยอด นี่นี่นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กันตายพี่ก็เกินไป มันอาจจะมีบิง อ๋อ มันไม่มี มันมีลูกตา พุ่ง อ่า ติด นิดนึง ไม่เป็นไร เรายื้อเวลาให้ได้อยู่ โอ้ my god ห้อง ตรงนี้มีห้องวี วิ่งก่อนไปละ อย่าเอาผมไปห้องวีเลยนะ ขอรับ โอเค โชคดี หันตัวนี้มันตาถั่ว คนที่จะมาช่วยเรานั่นก็คือ ฟาโล what the heck what the hell ฟาโล เราต้องไปปั่น มันวางดวงตาทั่วแมปเลย ถ้าเจ๊จะวางขนาดนี้ เอาสวย นึกว่าเครื่องยังไม่เตรียม โทษครับ รีบวิ่งไปประตูนั้นดีกว่า ฮะ ทำไมหัวใจเต้น เพื่อนล่อมาประตูนี้นี่เอง ตัวแบกแห่งเกมนี้นั่นเอง คุณหญิงฟาโร ถึงแม้เขาจะไม่ได้มี skill จุก เอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ฟาโรนี่หว่า ไอ้นี่มันนักกายกรรม งั้นผมไปก่อนนะครับ โอเค จบตาแรกไปสวยๆ ด้วยการเสมอนั่นเอง